เฮ้ย เป้า
อ่าฮะ
I'm feeling
Bye.
แรปไทย motherfucker
Yeah.
ของจริงนี่
อ่าฮะ
yeah ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ
ร้อยแรง
Right.
แกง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 เป้าเป้า
What's up?
Yeah อ่ะเป้ากูน่ะปล่อย flow
อ่าฮะ
กูน่ะปล่อยแรปแรปมึงอย่าทำแอคบอกกูเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะแบ็คเดี๋ยวมึงเจอกูนะคานเดี๋ยวมึงเจอกูนะคิวกูเตะพวกมึงไอสัตว์ให้ปิวมึงก็รู้ดีกูน่ะสายชิลมึงก็รู้ดีไอสัตว์ว่ากูน่ะสายอิวสายไฮเก็ตแล้วก็ไฮกูยังบินไปมึงน่ะเป็นควายบอกกูเลยไอสัตว์ว่ากูไม่สนใจกูไม่เคยสนกูพร้อมจะชนคำของกูน่ะโคตรจะคมเมียมึงไอสัตว์แม่งไม่มีนมแต่กูจับเย็ดเย็ดไอสัตว์เดี๋ยวแม่งให้จมอ่ะ
ฮ่าฮ่า
แล้วกูโหดสัตว์ยิ่งกว่ากวนอูมึงก็รู้ดีกูน่ะ so cool มึงก็รู้ดีกูน่ะ so high กูน่ะชอบ
กูชอบ
get แล้วก็ high กูน่ะบินแล้วก็ล่องพวกมึงไอสัตว์มึงอย่ามาทำมาคองเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้องอ่ะตบหน้ามึงให้แรงสัตว์อ่ะกูพร้อมที่จะแจกหมัดอ่ะหมัดของกูน่ะพร้อมสกัดก็พร้อมต่อยหน้ามึงไงไอสัตว์อ่ะต่อยหน้ามึงไงไอ้ควายมาเจอกับกูเดี๋ยวมึงได้ตายมึงก็รู้ดีคำกูน่ะคมคายพวกมึงกลับบ้านไปดูดนมยาย
Right. ฮ่า
กูน่ะกินบะแกงแกง
ฮ่า
ยิงมึงน่ะแบงแบงแบง
ฮ่า
ยิงพวกมึงไอ้สัตว์ให้นอนตาแข็งคำของกูหรือว่าคำเสือแรงพวกมึงนะไอ้สัตว์มึงอย่าตะรบตะแรงนะก็อย่ามาซ่า
มึง ฮ่า
เดี๋ยวเจอกูต่อยหน้ากูน่ะให้คุยมาแต่ฝากะมึงก็รู้ดิไอ้สัตว์กูน่ะเป็นน่ะรักกูน่ะโหดสัตว์กูน่ะพร้อมที่จะแจกหมัดหมัดของกูน่ะพร้อมสกัดก็พร้อมต่อยหน้ามึงไงไอ้สัตว์อะปักต่อยหน้ามึงไงไอ้ควายมาเจอกับกูเดี๋ยวมึงในตายมึงก็รู้ดีคำกูน่ะคมคายพวกมึงกลับบ้านไปดูดนมยายอ้อ
คุย ไอ อ่าฮะ
สิ่งที่กูน่ะแรปมึงก็รู้ดีไอ้สัตว์เนี่ยคือสไตล์มึงก็รู้ดีไอ้สัตว์กูชอบ get แล้วก็ high กูน่ะบินแล้วก็ล่อง
อ่าฮะ
พวกมึงไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำของเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอ้สัตว์ด้วยบ้องอะแรปกูโหดสัตว์มึงก็ต้องจับจ้องอะ
ฮ่า
เมียมึงเนี่ยไอ้สัตว์จะกูจับเย็ดอยู่ในห้องอะ
อ่าฮะ
กูพาเมียมึงน่ะถือบ้องอะ
วู
มึงเป็นควาย
้ไข่วะ
กูไม่สนใจ
No no no
พร้อมจะให้คุย
คุยเฮีย
มึงเนี่ยกลับบ้านไป
ไปน้อง
มึงก็รู้ดีไอ้สัตว์ว่ากูนี่แรปไทยกูนี่ยังจะแรปกันต่อไปแรปเป็นกิจวัตรมึงก็อย่ามาวัดเดี๋ยวกูตบหน้าเดี๋ยวกูตบหน้ามึงกลับไปนอนในวัด
ฮ่าฮ่า
กูน่ะให้คุย motherfucker บ้า
Fucker.
พวกกูในไอสัตว์แม่งมาเป็นกองทัพอ่ะต่อยหน้ามึงไงไอ้ควายมาเจอกับกูเดี๋ยวมึงได้ตายมึงก็รู้ดีคำกูนะคมคายพวกมึงกลับบ้านไปดูดนมยายสิ่งที่กูนะแรปมึงก็รู้ดีไอสัตว์เนี่ยคือสไตล์มึงก็รู้ดีไอสัตว์กูชอบ get แล้วก็ high กูนะ belong
Right. Uh-huh.
มึงก็อย่ามาคองอ่ะเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบหน้าเดี๋ยวกูตบหน้ามึงไอสัตว์ด้วยบ้อง
Bow, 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 bow.
แล้วกูโหดสัตว์มึงก็ต้องจับจ้องอ่ะเมียมึงในไอสัตว์จะกูจับเย็ดอยู่ในห้อง
Ah, yeah.
ปล่อยฟรองกูนะปล่อยแรปอ่ะ
Rapper? Rapper?
มึงก็อย่ามาทำเป็นแอ๊กแอ๊กบอกกูเลยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูนะแบ็คปืนกูไอสัตว์แม่งคิกแรกแรกพร้อมยิงหน้ามึงนะ bang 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 ยิงมึงนอนตะแคงไปมึงก็รู้ดีกูนะแรปไทยพวกมึงไอสัตว์เป็นควายบอกกูเลยนะไอสัตว์ว่ากูไม่สนใจ
Yeah.
กูไม่เคยจะสนกูเนี่ยพร้อมจะชนนะคำของกูไอสัตว์แม่งโคตรจะคมอ่ะ yeah
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
กินบลัดแก <laughs>